สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง ไม่ทราบว่าท่านเคยได้ยินตำนานของผีเจียงซือกันมาบ้างหรือเปล่า หากเอ่ยชื่อนี้ หลายๆท่านก็อาจจะไม่ค่อยคุ้นชินสักเท่าไหร่ แต่ถ้าเรียกว่าผีกองกอยจีน เชื่อว่าทุกท่านคงจะคุ้นหูกันแล้วใช่ไหมคะ ผีเจียงซือของประเทศจีน จะมีการเคลื่อนไหวร่างกายด้วยการกระโดดพร้อมกันทั้งสองขา และยื่นมือไปด้านหน้าทั้งสองข้างในการกระโดด และมักจะแต่งกายด้วยชุดขุนนางในยุคราชวงศ์ชิง เจียงซือจะมีความหมายว่าซากศพ หรือผีดิบนั่นเอง ตามตำนานเจียงซือจะเป็นผีดิบที่อาศัยนอนหลับอยู่ในโลงศพ หรือถ้ำในเวลากลางวัน และจะออกหากินด้วยการดูดเลือดของมนุษย์ หรือสิ่งมีชีวิตต่างๆในเวลากลางคืน เจียงซือนั้นจะมีร่างกายที่ขาวซีด และมีขนยาว ซึ่งเชื่อว่าอาจเกิดจากเชื้อราที่เจริญเติบโตในร่างกายขณะนอนอยู่ในโลงศพ มีความเชื่อว่าถ้าเจียงซือได้กระโดดข้ามกระสอบข้าวเมื่อใด เมื่อนั้นมันก็จะต้องก้มลงนับเมล็ดข้าวทุกเมล็ด ส่วนวิธีป้องกันเจียงซือมาหลอกหลอน นั่นก็คือจะใช้การหว่านเมล็ดข้าวไว้ตามทางเดิน หรือแม้แต่บนหลังคาบ้าน เพื่อถ่วงเวลาให้เจียงซือนั้นนับเมล็ดข้าวจนถึงเช้า หรือบางตำนานก็ได้กล่าวว่า หากพบเจอกับเจียงซือเมื่อใด วิธีการเอาชีวิตรอด นั่นก็คือให้หยุดหายใจชั่วขณะ เพื่อให้มันกระโดดผ่านไปนั่นเอง จะว่าไปแล้วเจียงซือนั้นก็เป็นความเชื่อทางไสยศาสตร์ของลัทธิเต๋าสำนักเหมาซาน ที่มีความเชื่อว่าผู้ที่ตายนั้นจะต้องนำศพกลับมาฝังยังบ้านเกิด หรือที่เรียกกันว่าส่งศพพันลี้ ซึ่งเกิดจากกรณีที่มีคนตายในต่างถิ่น แล้วญาติของผู้ตายไม่มีเงินจ่ายค่ายานพาหนะ พอที่จะจ้างไปรับศพกลับมาทำพิธียังบ้านเกิดได้ พวกเขาก็จะไปจ้างนักพรตนำศพผู้ตายกลับมายังท้องถิ่น โดยจะนำทางกลับมาในเวลากลางคืน และนักพรตก็จะมีกระดิ่งไว้สั่น เพื่อให้คนที่ได้ยินรู้ว่ากำลังมีพิธีการนี้อยู่แถวๆนั้น เพราะพิธีนี้ถือเป็นลางร้ายสำหรับผู้พบเห็น โดยพิธีนี้อาจเรียกอีกแบบว่าขนศพในเซียงซี เพราะถือว่าเป็นพิธีที่นิยมกันในเมืองเซียงซี โดยศพที่ขนกลับมามักจัดให้อยู่ในท่ายืน โดยสอดด้วยลำไม้ไผ่ไว้ใต้รักแร้ พร้อมผูกแขนทั้งสองข้างของศพไว้กับไม้ไผ่ และใช้คนแบกปลายลำไม้ไผ่ด้านหน้าและด้านหลังฝั่งละหนึ่งคน ซึ่งบางครั้งอาจต้องขนศพหลายศพในครั้งเดียว ทำให้เมื่อผู้คนทั่วไปพบเห็นการขนศพดังกล่าว จึงทำให้เกิดความเข้าใจผิด และเกิดเป็นความเชื่อเรื่องเจียงซือขึ้นมานั่นเอง